ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้ก้าวจะมารีวิวกระเป๋า hellolulu คราวนี้จะเป็นรุ่น Carter Junior กัน คราวที่แล้วเนี่ยเราก็รีวิวไปแล้วในรุ่น Carter 2 ไซส์นะ ก็จะมี Carter ปกติกับ Mini Carter ใช่ปะคือก้าวจะมาบอกก่อนว่าตัว Carter เองเนี่ยเขาจะมีหลายไซส์มาก ตั้งแต่ไซส์ใหญ่ลงไปจนถึงไซส์เล็ก ๆ เลย เดี๋ยวก้าวจะให้ดูขนาดนะ อันนี้เป็น Carter Junior ใช่ปะอยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็น XS Carter รุ่นเล็กจิ๋วเลยน่ารักแบบนี้เลย แล้วก็ถัดมาอันนี้จะเป็นรุ่น Mini Carter แล้วสุดท้ายก็คือรุ่น Carter ปกตินะ ก็จะมีไซส์ที่แตกต่างกันแบบนี้ น่ารักมากรองรับทุกการใช้งานนะคะ โอเค วันนี้เนี่ยจะมาดูรุ่น Carter Junior ตัว Carter Junior เนี่ยจะมีสีเพิ่มด้วยนะ อันนี้เป็นสีที่ชื่อว่า Sweet Rouge ก็คือสีออกแบบชมพู จะไม่เหมือนกับ Salmon Pink นะเขาจะคนละโทนกัน อันนี้จะเป็นโทนชมพู ส่วน Salmon Pink จะมีความส้มกว่านี้ แต่ว่ารุ่นนี้ไม่มี Salmon Pink นะ หรือว่าจะมีในอนาคตก็ให้ลองติดตามในเว็บไซต์ดูได้ ตอนนี้จะมีสีตามนี้เลย ก็คือ Sweet Rouge ใช่ป่ะอันนี้ ส่วนอันนี้คือสีทอฟฟี่จะออกสีน้ำตาลหน่อย แล้วก็สีดำชื่อว่าสี black นะ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือสี Ash Grey จะเป็นสีเทา เป็นโทนแบบมีครีมผสมนิดนึง ใครชอบสไตล์แบบมินิมอลเรียบๆนะคะ ไม่อยากสีเยอะก็2สีนี้ก็แนะนำเนาะ โอเค สีก็จะมีประมาณนี้นะ ในอนาคตอาจจะมีสีเพิ่ม หรือว่าไอ้รุ่นไหนหมดอะไรเงี้ยก็ต้องลองเช็คดูบนเว็บไซต์ โอเค เรามาดูฟีเจอร์กันดีกว่า กระเป๋ารุ่นนี้เขาชื่อว่า Carter Junior ดูคล้ายๆเหมือนกับว่าเป็นกระเป๋าของเด็ก มันจะเป็นแบบสายเป้อย่างเงี้ย ซึ่งก้าวลองเอามาใช้ดูนะก้าวว่ามันก็ใช้ได้นะสำหรับคนที่ของน้อย แล้วก็ชอบการสะพายแบบเป้ใบเล็กๆ เพราะว่ากระเป๋าผู้หญิงที่มันเป็นทรงเป้ใบเล็กๆก็มีอยู่เยอะเนอะก้าวว่ามันก็ใช้งานได้ แต่ว่าสำหรับใครที่แบบอยากให้ลูกๆใช้อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกัน โอเค รุ่นนี้เดี๋ยวก้าวสะพายให้ดูก่อนนะว่ามันสะพายออกมาเป็นยังไงก้าวมองว่ากระเป๋าใบนี้ถ้าเราสะพายหลังอะ่ะมันดูเหมือนเราแบบเป็นเด็กโข่งสะพายเป้แบบเป้ใบจิ๋วเดียวอะ่ะแต่ว่าตัวใหญ่ก้าวก็เลยคิดว่าถ้าเราสะพายอะไรลักษณะนี้อย่างสมมติเราจะไปเดินตลาดใช่ป่ะเราห่วงกระเป๋าเราเราก็เอามาสะพายข้างหน้าแบบนี้ได้ การใส่ของประมาณนี้ของก้าวเยอะนะมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นภาระหรือว่าเจ็บไหล่หรือว่ามันถ่วงมาข้างหน้าอะไรเงี้ยไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นนะก้าวมันถนัดดีที่กระเป๋ามือข้างหน้าแล้วเรารู้สึกปลอดภัย หรือว่าอาจจะสะพายลักษณะนี้ได้อย่างเงี้ยไหล่เดียวแบบนี้ก็ได้ หรือสะพายแบบอย่างนี้ก็ได้ไหล่เดียวแบบนี้ก็ได้อะคือมันเหมือนกับแบบแล้วแต่กิจกรรมในวันนั้นเราจะสะพายแบบไหน เป็นเรียกว่าเป็น everyday bag อะสะพายไปนั่นไปนี่เดินเล่นนิดหน่อยเดินห้างขึ้นรถอะไรอย่างนี้ก้าวว่าการสะพายลักษณะนี้มันก็สะดวกอยู่ ทีนี้เรามาดูขนาดของกระเป๋า Carter Junior กันนะ ขนาดของกระเป๋าใบนี้เนี่ยความกว้างเนี่ยจะอยู่ที่ 19 เซน ความกว้างคือตรงนี้ ส่วนความหนาจะอยู่ที่ 11 เซน แล้วก็ความสูงตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้คือ 26.5 เซน ส่วนความจุ 6.5 ลิตร เนื้อผ้าเป็น Polyester 100%และ Nylon 100%เคลือบกันน้ำ ทีนี้เรามาดูสายก่อน สายจะเป็นแบบนี้นะ เขาจะไม่ได้มีแพดรองบ่าหรืออะไรเป็นสายธรรมดาเลย จะเป็นลักษณะการปรับแบบนี้ แล้วก็จะไม่มีหางออกมาลุ่งลิ่ง จะเป็นลักษณะเนี้ยการปรับสายเข้าๆออกๆได้อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยการปรับสายจะเป็นแบบนี้ ส่วนช่องใส่ของเรามาดูกันทีละช่องเนอะข้างหน้าก็จะเป็นแม่เหล็กนะแล้วก็มี hook แบบนี้ก็เหมือนเดิมก็ไม่ค่อยได้เอาอะไรมา hook หรอกก็ใช้การเปิดอย่างนี้ขึ้นมา มีแม่เหล็ก แล้วก็เป็นช่องซิป ของข้างในเหมือนเดิมแนวคิดเดิมเลย เราจะเก็บของที่เราหยิบใช้ได้รวดเร็ว แล้วก็กระทบกระทั่งกันได้ไม่เป็นปัญหาอะไรนะก็จะมีอะไรบ้างอ่ะกระดาษซับมันนะกระจกสองหน้านะคะ ลิปมันลิปสติกนะคะ กล่องลูกอมนี่ AirPods เราเอาเคสออกแล้วเพราะว่ากระเป๋าเราใบเล็กนะเราก็ช่วยมันนิดนึงนะคะเราเอาอะไรที่มันดูใหญ่ออกไป ยาดมของจำเป็นมากแล้วก็กิ๊บติดผมหมดแล้วพอกระเป๋าใบเล็กลงเราก็จะพยายามที่จะทำของให้มันน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้โอเคช่องแรกหมดแล้วช่องข้างๆจะเป็นช่องใส่ขวดน้ำช่องนี้กับอีกข้างนึงอ่ะจะไม่เหมือนกันนะอันนี้เดี๋ยวบอกไปทีละช่องมาดูช่องใส่ขวดน้ำก่อนก็เลือกที่จะพกขวดน้ำที่เป็นขวดเล็กจิ๋วแบบนี้เพราะว่ามันใส่กับช่องนี้พอดีแต่ถ้าเราลองแข็งขืนมาใส่ให้ดูเอาเอสบิทขวด750อย่างนี้มาใส่ นี่มันก็ใส่ได้นะแต่ก้าวมันออกจะขืนมันไปหน่อยก็ลองใช้เอสบิทที่มันรุ่นเล็กลงก็ใส่ได้ช่องใส่ขวดน้ำจบไปทีนี้มาอีกช่องหนึ่งเป็นช่องที่เป็นกระดุมแปะอย่างนี้ มันจะเป็นกระดุมแปะไปกับสายอ่ะมันแปะไปกับสายตรงนี้ช่องตรงนี้เสียบอะไรได้เสียบปากกาได้2ด้ามอ่ะถ้าเราไม่อยากไปรบกวนกับแปะนะแล้วช่องนี้ก็ใส่อะไรที่อยากใส่แต่ก้าวอ่ะเลือกที่จะใส่กุญแจรถเพราะว่าเรากลัวกุญแจรถหายด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ใส่ไว้ในนี้ใช่ไหมแล้วเราก็แปะมันไว้อ่ะเก็บใส่ แล้วเราก็แปะมันไว้เราก็ไม่ต้องพะวงว่ากุญแจรถหายไปไหนเอียงกระเป๋าหน่อยของหล่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราไม่ต้องพะวงละหรือใครอยากจะใส่อะไรที่เราแบบกลัวหายพะวงมันอะไรเงี้ยเราก็ใส่ไว้ช่องนี้ได้เทียบเอามือลงมาให้ดูนะเอามือก้าวลงไป เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยค่อนข้างยืดหยุ่นเนื้อผ้ามีความยืดหยุ่นสูงทีเดียวรุ่นนี้ข้างหลังไม่มีช่องอะไรนะเป็นโล่งๆเลยไม่ได้มีช่องอะไรพิเศษหูหิ้วอันใหญ่แล้วก็มีความบุนุ่มด้วยคว้าง่ายวางกระเป๋าไว้ข้างหลังใช่ไหมจะลงจากรถแล้วหันไปหยิบฟุบมาฟุบนี่อย่างนี้เราไม่ต้องแบบไปจิกกระเป๋าแบบโอ้ยหยิบจิกกระเป๋าเงี้ยกรณีแบบบางทีกระเป๋าบางรุ่นไม่มีหูเราก็ใช้การจิกเอาอย่างนี้ใช่ป่ะแต่นี้มีหูมาเราก็คว้าหูอย่างนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็ apply เอามาคล้องแอลกอฮอล์เจลนะคะโอเคทีนี้มาดูข้างในกันกระเป๋า hellolulu นะเขาก็จะใช้ซิป YKK ที่มีความทนทานและมีชื่อเสียงแล้วก็ช่องซิปจะเป็นอย่างเงี้ย มีลิ้นพับซิปไว้เพราะว่าซิปเขาไม่ได้เป็นซิปกันน้ำซิปชิดอะไรขนาดนั้นนะพอซิปลักษณะนี้เขาก็ทำให้มันพับอย่างนี้น้ำมันก็เข้ายากละโอเค เปิดขึ้นมา ในช่องมีอะไรบ้างเอาดูตั้งแต่ช่องตรงนี้ที่ก้าวเลือกที่จะใส่โทรศัพท์ช่องนี้จะเป็นช่องยางยืด มีความยืดระดับหนึ่ง สามารถที่จะใส่อุปกรณ์ gadget ได้ กล้องตัวเล็กๆก็ได้เนอะ RX 100 เพราะว่าตัวเนี้ยมันมีความนุ่มอ่ะ มีความหนา มันไม่ใช่ผ้า 2 ชั้นเฉยๆนะ ระหว่างผ้าเนี่ยมันก็จะมีความนุ่มอยู่ด้วยอ่ะ อันเนี้ยใส่อุปกรณ์ gadget กันกระแทกได้เลยก้าวก็ใส่โทรศัพท์แสนรักนะคะ ตัวนี้เป็น iPhone 12 Pro Max นะ รุ่นนี้ก็จอใหญ่ แล้วก็ใส่ถุงช้อปปิ้งนะคะ อันนี้เราสามารถ apply ใส่อย่างอื่นก็ได้นะสมมุติเราอยากจะใส่ power bank ก็ใส่ไปพร้อมกระเป๋าหรือไม่อยากพกกระเป๋าก็ถอดออกก็ได้เนาะ ถอดดีกว่าเนาะ อุตส่าห์มีช่องกันกระแทกแล้วอะก็จะใส่ไปอย่างนี้ ใส่ power bank ได้ แล้วก็ตรงนี้มีความแบบยืดหยุ่นใส่ได้เยอะทีเดียวนะมาช่องกลางกันบ้างช่องใส่ของหลัก กระเป๋าตังค์ใส่กระเป๋าตังค์ใบยาวได้นะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าตังค์ Pacsafe RFID รุ่น LX 250 ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน สามารถใส่ได้ใส่แนวตั้งนะแล้วถ้าเราใส่แนวนอนได้ไหมใช่ไหม ใส่แนวนอนก็ได้ <laughs> ใส่แนวนอนได้ นี่ไงกระเป๋าที่มีความยืดหยุ่นมันดีอย่างนี้นะคะ โอเค แล้วก็ใส่อะไรอีกสรรพสิ่งเหมือนเดิมเลย โทรศัพท์ 2 เครื่อง Mate 20X หัวเว่ยนะ แล้วก็ iPhone XR ใส่ได้ใส่เคสด้วย ทิชชู่ 2 ห่อเหมือนเดิม เยอะนะคะ กระเป๋ายา ครีมทามือ แล้วก็จะบอกว่าฐานกระเป๋าเป็นเหมือนรุ่น Carter กับ mini Carter เลยก็คือฐานกระเป๋ามีการบุนุ่ม เพราะฉะนั้นใส่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ gadget ของเราได้ไม่ต้องห่วงเรื่องการกระแทกกัน หรือถ้าใครแบบไม่ได้พกกันก้าวอยากจะใส่สมุดก็เนี่ยมีตัวอย่างสมุดอันนี้เป็น planner ของ Starbucks เนาะไซส์มันประมาณนี้น่าจะเป็นไซส์มาตรฐานที่ทุกคนเคยเห็นนะมีขายที่ B2S นะไซส์ประมาณเนี้ยเราก็ใส่เข้าแบบนี้เลยใส่ได้ใส่กล่องดินสอ ใส่กล่องดินสอได้นะคะอย่างนี้เนี่ยมันก็พกได้นี่เท่านี้เองช่องมีไม่เยอะ โอเค ก็มีประมาณนี้เนอะสำหรับกระเป๋า Carter รุ่น Junior ถ้าใครสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะถามสต็อกก็ติดต่อมาได้ที่ Line @ilovetogo หรือว่าทักมาที่ Facebook Messenger ก็ได้ กระเป๋านี้อยู่ section อะไร ถ้าเข้าไปที่เว็บ ilovetogo.com/shop ก็จะอยู่ที่หมวดกระเป๋าทั่วไป แล้วก็กระเป๋า backpack หรือว่าจะ search ชื่อ Carter ก็ได้พิมพ์ Carter เลย หรือถ้าใครถนัดช้อปปิ้งกับแอป Lazada Shopee ก็เปิดแอปพิมพ์ชื่อร้าน I Love to Go ได้เลยค่ะ โอเค มีเพียงเท่านี้เนอะสำหรับตัว Carter Junior คลิปถัดไปเป็น Carter รุ่นเล็ก น่ารัก จิ๋วหริวนะคะ อยากให้ทุกคนติดตามนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ บ๊ายบาย